ขนตู้ ขนตู้ครับผม ขนตู้ให้โรงเรียนนะครับ ถนนหนทางครับ เส้นทาง ฝนตกก็จะประมาณนี้ครับ สภาพถนนบนดอยนะครับ ปลายทางขุนแม่รวม สภาพถนนฝนตกเสร็จใหม่ๆ มีสภาพถนนเป็นถนนร่อง สลับกับคอนกรีตเป็นจุด อันนี้กำลังไต่ระดับความสูงขึ้นไป ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห สภาพถนนก็อย่างที่เห็นนะครับ มีน้ำขังเป็นจุดๆ ระยะทางจากโรงเรียนบ้านห้วยยาถึงโรงเรียนบ้านขุนแม่รวมประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร เป็นทางภูเขาสลับกับที่ราบนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ยังไม่ถึงครึ่งทางครับ ยังไม่ถึงครึ่งทาง ตอนนี้ฝนหยุดตกบ้างแล้ว เวลา 15 นาฬิกา 46 นาที ระยะทาง 20 กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเกือบร่วมๆ ชั่วโมง ร่วมๆ 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คันที่ 1 นะครับ รีโว่นะครับ ใส่โครงนะครับ บรรทุกตู้นะครับ ตู้เหล็กนะครับ บรรทุกตู้แบบ 2 ประตูนะครับ จำนวน 5 ตู้นะครับ แล้วก็คันหลังนี้นะครับ คันนี้ก็บรรทุก 1 ตู้นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ เรื่อยๆ ครับ วันนี้ไม่ต้องใช้โลครับ ยังไม่มีทางที่ลื่นนะครับ โอ้ โอ้ โยกครับ โยก ข้างหลังมีโยกครับ โอ้ ตรงนี้ ถนนไม่เรียบครับ ตรงนี้มีก้อนหินอยู่บนพื้นนะครับ ต้องค่อยๆ หยอดครับ โอ้โห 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 ลื่นพอสมควรครับ โอ้โห ลื่นไปแล้วครับ มีร่องน้ำก็อันนี้ครับ ถนนก็อันนี้แล้วครับ ร่องน้ำร่องถนนอันเดียวกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ลื่นนะครับ ลื่นเละมากครับ ลื่นๆเละๆครับ ฝนตกเสร็จใหม่ๆ บรรยากาศลื่นครับ โอ้โห เอาเซแล้วครับ โอ้โห ไหลแล้วครับ ตอนนี้ไหลแล้วครับ โอ้โห ยังไงครับ โอ้โห ตกใจหมดเลยครับ ขอโทษครับ แต่ว่า ก็ยังดีที่มีคอนกรีตเป็นจุดๆครับ โอ้ย
What the hell is going on down there?
นี่ก็ลื่นครับ โอ้ โยกครับ โยกหนักมากครับ โอ้ โอ้ย จอ สลับกับทางยากลำบาก รถธรรมดาหมดสิทธิ์ครับต้องโฟวิลเท่านั้นครับ นี่ก็มีการทำถนนเพิ่มครับตรงนี้เป็นโครงการ ของ อำเภอนะครับ 15 เมตร 500,000 นะครับ ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของ พี่น้องชาวบ้านได้บางส่วนนะครับ เป็นดอยชันนะครับแต่ตรงนี้ เป็นเขตระหว่างห้วยเขียดแห้งกับเอออกนะครับ นี่คือดอยโป่งสะแยงนะครับ มีความสูง มากครับมีความชันและสูงมากครับ ไประดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โห มาแล้วครับตอนนี้โอ้โห ยังลื่นครับ ฝนตกสักใหม่ๆลื่นครับ อีกประมาณ3 กิโลเมตรครับโอ้โห โอ้โห สะบัดแล้วครับโอ้ย โอ้ยหมุนไปแล้วครับ อย่างลื่นครับ อีกประมาณ3 กม.ครับจะถึงจุดหมาย โอ้เป็นการเดินทางที่ทุลักทุเลมากครับ ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ระยะทาง30 กม.ครับ ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าครับ โอ้ย ลื่นครับ ฝนตกลงมาต่อเนื่องครับ ถนนก็สุดจะลื่นครับ
Bass in your face. What the hell is going on down there? Bass in your face. What the hell is going on down there?
ตอนนี้ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทาง 20 กว่ากิโลเมตรนะครับ ขนส่งตู้นะครับ โรงเรียนบ้านขุนแม่รวมนะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ ไกลสุดของอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ ก็การขนส่งที่ยากลำบากนะครับ ก็มาถึงจนเย็นค่ำนะครับ วันนี้ฝนก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ